ให้ดูอ่านี่ครับคือแม่วงนะครับ
ฐานมโนมาจากอำเภอภูเขียวจังหวัด
โนโนโน
อันดับหนึ่งของสามไซครับ
อันดับหนึ่งของสามแชร์นะฮะคือแม่วงวันนี้นะฮะ
ขอบคุณมาก
รูปรอเสียงดี
เออมีการสัมผัสอยู่เนาะ
ตำชิ้นนี่ก็คือของแม่วงนะครับ
แม่ยกกระไรมือนี้คือพระท่านเห็นแม่ยกมาหาเล่าผู้นี้
ใส่ยังบอกเขาจะไป
ใส่มะเขือเทศ
ค่ะขอแนะนำผู้นำทีมนะ
ประมาณกี่ลูกครับ
แล้วแต่อารมณ์
คะนางเอกสาวของเฮาค่ะนี่แหละคือคน
อ่าคุณแม่
จ้าลูก
ผู้นำทีมหนึ่งในสยามค่ะ
จำเพลงพุ่มพวงได้บ่
ได้
เมื่อเขือทอปอปอไอ้หยังล่ะ
น้องน้ำผึ้งหนึ่งในสยามค่ะ แต่ก่อนเป็นนางเอกนะคะเดี๋ยวนี้เพิ่นถอย
ใส่มะนาวนิดหน่อยอร่อยดีจริงๆนะแม่
อืมอันนี้อร่อยค่ะ
โตไล่
อ่ะลองเพลงพุ่มพวงไปนั่นนั่นตัวเนาะโปรโมชั่นเนาะ
ตั้งแต่ คู่กัน
บอกจังไรแม่คือน้ำหมอลำแม่ก็ปวดหัวอยู่ที่ตุนข้าเจ้าคนหน่อย
โตไล่ปากเสียที่ตัวนี้ค่ะเพิ่นนวดให้เราอีกเรื่องนึงค่ะ
นี่หยังล่ะ
อันนี้สูตรเด็ดค่ะสูตรเด็ดค่ะอยู่นี่ค่ะสูตรเด็ดค่ะ
วันที่สิบสองค่อยเจอกัน อันนี้ก็นั่งเอกสาว
เฮ็ดให้แซ่บ
วิธี
น้ำปลาร้า
นะคะรัช
ทำ
ต้มครับ
นก
อันนี้ต้มค่ะ
วิธีทำก็ง่ายนะแม่
นกหนึ่งใน
ผมเองกับมือครับ
เพลงพุ่มพวงนะแม่
ค่ะมาจากอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
อันนี้อันนี้ปลาแดกกลิ่นวานิลลานะคะ
เธอเลยกับล่ำเป็น
อื
ไม่นั่งเนี่ย
ม
นี่กลิ่นมะลิลาค่ะกลิ่น
นั่งเอก
แม่นบ่มามาลีล่าหยังคือมีตอน
มะลิลา
อันนี้ก็น้องสำรองค่ะ
อันนี้ปลาร้ากลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ
อันนี้เพิ่นสมควรแล้วที่เพิ่นแสดงเป็นแม่เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นแม่นะคะ
มะขามด้วยสัน
สดจากต้น
เป็นแม่พญา
สดจากต้น
เราหมัก
อันนี้ก็นั่งเอก
ยิ่ง
สมมติฮะ
สาวคือกันค่ะ
กว่า ยิ่งกว่าหมักเอออันอะไรนะ
คือว่าว่าจัง
นม
หมัก
ไหนก่อน
เอ้
ไวน์นะแม่
เอ้นมจีนมาจากประเทศไหนฝรั่งเศสเป็นวะเนี่ย
โอ้น้องพิตามันหลายหลายจะได้ลืมลูก
yes
แต่ว่าขนมาจากสเปน
พิตาหนึ่งในสยามค่ะนางเอกคือกัน อันนี้ก็น้องชมพู่หนึ่งในสยามค่ะนางเอกคือกันมาจากอำเภอปะท้ายจังหวัดโคราชสีมานะคะเนี่ยมา
โอ้ข้าว
นี่ยัง
ไก่
ปุ้นใส่แล้ว
นะครับเนี่ย
นี่หลานสาวของแม่หัวหน้าวงนะคะ
ปกติจะมีหอยนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่มีหอย
เป็นกุมารและเป็น
เพราะว่าคนไป
อ๋อ
นางเอกพร้อมนะคะน้องขนม
รับจ้างเกี่ยวข้าวหมดแล้วเขาไม่
หอยเลยหาย
ตา
เขาไม่หาหอย เพราะว่าค่าแรงมันแพงเขาก็เลยรอค่าแรงก่อนนะคะ
อันนี้แม่นางเอกน้อยคือกันน้องนะนะคะ
เพราะว่าค่าแรงเกี่ยวข้าววันละสี่ร้อยห้า
จ้า มา
ใช่แล้ว
สิบ
เมื่อนี้คือมา
หอยเลยหาย
หอยเลยหาย
ออกมานี่ก็ซุ่มพูดดีๆ
เดี๋ยวแม่วงชดเชยให้ตอนนี้นะคะ
นี่แม่ว่าเอาซุ่มผู้ให้ออกไปสักก่อนซุ่มดีๆพระไว้สักก่อนพนาเรา
ครับ
เจ้าเราบอก
ใส่อะไรคะ
ซิมซิมเดี๋ยวว่ามีสอนบ่
ได้ค่ะ มีค่ะนี่ไง
เอาแบบนี้ก้อนเทพี่ให้น้องควัน
ไหมซิมไหมนะ
ไปหน้าล่าพร้อม
เฮ้ยนี่นี่ละนี่ละ
เออเอามือ
สักก่อนบัดนี้ให้หลานชายเพิ่นลำลาสักก่อนทุกคนเอ้ยน้อยใหญ่เนาะเอา
ในพี่ลองกว้าง
บักละ เอาผู้ใดรับก็ได้เอาลำลาเพิ่นสักก่อนทุกคนไป
ๆอย่าเป็นพืชมากคักหลายไหม
เอาซะกัน
พอ
โอ้ยมันแสบพอแห้งแล้วเนาะ
ครับโอ้โหอร่อยสุดไปเลยเยี่ยมมาก
เออแม่ลองสินะแม่แม่อันย่ามซิม
โตตลกที่ในวงนี่แหละไม่ใช่แหล่ตีนเปิมด้วยค่ะ
นี่ต้องซิมแบบนี้
จะได้อรรถรส
ได้กินวานิลลาสตรอเบอรี่
กินสตรอเบอรี่
เวททันครบเซต
โอเคอันนี้กินสตรอเบอรี่
อืม เนี่ยก็เออตำยังก็
ตำป่าค่ะ
ตำปลา
ตำมั่วก็ได้
ตำปลากินสตรอเบอรี่
เขาจะตั้งซื้อว่า
ประเทศไทยตำปลาสตรอเบอรี่
เออตรงนี้ยายวงผมเดียวยัง
ยายวง
ตามใจผม
ยายวงตำป่าค่ะ
โอเคครับ
เบิดประเทศไทยมีหม่องเดียวตำปลาสตรอเบอรี่จะเอากินสตรอเบอรี่เขาใส่เด้อ
ปลาแดกกินวานิลลากับปลาร้ากินสตรอเบอรี่
เอาหรอครับ
เดี๋ยวแล้ว
ได้ เรียบร้อยค่ะ
จังหวัดครับ
สามสิบค่ะ
คนแนวนี้แต่ว่าฝรั่งมัก
แม่นครับ
สร้างสิ่งจัดหนากันไปเท นี่กูเฝ้าจนสอดแจ้งเลย
เนื้อย่างตอนเช้าครับ
ตรงไหนมีมีส้มตำปีปีไหน